ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ในยุคที่การช้อปปิ้งออนไลน์สะดวกเพียงแค่ปลายนิ้ว ของที่อยากได้ก็ส่งถึงบ้านในพริบตา ความง่ายนี้กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้หลายคนเผลอใช้จ่ายเกินตัวแบบไม่รู้ตัว เงินเดือนละลายไปกับของไม่จำเป็น จนงงว่าเงินหายไปไหนหมด หากคุณรู้สึกว่าเงินหมดไวเกินไป อาจถึงเวลาต้องรีเซ็ตพฤติกรรมการใช้จ่ายใหม่ รายการ Money Buddy อี พี นี้ครับ เลยจะพาไปรู้จักกับ No Buy Challenge เทรนด์ฮิตบนโซเชียลที่ชวนให้งดซื้อของที่ไม่จำเป็น เพื่อฝึกใจและสร้างวินัยทางการเงินให้แข็งแรง บอกเลยว่าถ้าลองทำตาม เงินในกระเป๋าจะอยู่กับคุณได้นานขึ้นแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับ No Buy Challenge กันก่อนครับ ว่ามันคืออะไร ทำไมถึงกลายเป็นเทรนด์ได้ No Buy Challenge หรือการห้ามใจไม่ให้ซื้อของที่ไม่จำเป็นเกิน สามสิบ วัน เริ่มต้นจากแนวคิดในขบวนการ Minimalism และ Intentional Living ครับ ที่เน้นการใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีสติ รู้ว่าตัวเองต้องใช้เงินไปกับอะไร และสิ่งนั้นตอบโจทย์ชีวิตจริงๆ หรือไม่ จากเดิมที่เป็นเพียงวิธีฝึกวินัยทางการเงินของคนบางกลุ่มครับ แต่เมื่อผู้คนเริ่มแชร์ประสบการณ์ลงบนโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือ YouTube ความจริงจังปนความสนุกของ challenge นี้ จึงทำให้หลายคนอยากลอง เพราะมันไม่ใช่การฝืนใจอยู่คนเดียว แต่คือการทำไปพร้อมๆกันกับผู้คนทั่วโลกครับ No Buy Challenge สามสิบ วัน กลายเป็นเทรนด์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบความท้าทาย และอยากพิสูจน์กับใจตัวเองครับ เพียงตั้งกติกาง่ายๆว่าจะหยุดซื้อของเกินความจำเป็นตลอด สามสิบ วัน ความเรียบง่ายและทำตามได้จริงนี้เอง ที่ทำให้ challenge นี้แพร่กระจายมากๆครับ และกลายเป็นเทรนด์ไวรัล หลักการก็ไม่ซับซ้อนเลยฮะ เพราะคุณยังซื้อของได้ แต่ต้องเป็นของจำเป็นจริงๆ ต่อการใช้ชีวิต เช่นอาหาร ของใช้ประจำวัน หรือค่าเดินทาง ขณะเดียวกันให้ทำ list ของต้องงดให้ชัดเจน เช่นเครื่องสำอางชิ้นใหม่ เสื้อผ้าแฟชั่นตามกระแส มื้ออาหารหรู หรือของสะสมที่ไม่ได้ใช้ การทำ No Buy Challenge นี้เอง จะช่วยลดการใช้เงินตามอารมณ์ และทำให้เห็นภาพการใช้จ่ายของตัวเองชัดขึ้นครับ เมื่อหยุดซื้อของฟุ่มเฟือยได้ เงินที่เหลือก็สามารถนำไปออมหรือต่อยอดลงทุนได้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้อีกด้วย สำหรับขั้นตอนการทำ No Buy Challenge สามสิบ วันให้สำเร็จแบบไม่กดดันตัวเอง มีดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งกติกาให้ตัวเองแบบที่ทำได้จริง โดยเริ่มจากสิ่งที่คุณพอจะทำซ้ำๆได้ทุกวัน แทนที่จะห้ามทุกอย่างเลย คุณลองเลือกงดสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงๆ หรือของที่ยังมีใช้อยู่ และอนุญาตตัวเองซื้อสิ่งเล็กๆที่ให้ความสุขได้บ้าง เช่นงดซื้อกาแฟร้านประจำสัปดาห์ละหนึ่งวัน ซื้อเครื่องดื่มได้แต่ลดขนาดจากแก้วใหญ่เป็นแก้วเล็ก จำกัดอาหารฟุ่มเฟือยไม่เกินสัปดาห์ละครั้ง ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอด สามสิบ วัน ถ้าสกินแคร์หรือเครื่องสำอางยังไม่หมดจะไม่ซื้อเพิ่มเด็ดขาด สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้แหละครับ ที่คุณสามารถทำได้ จะช่วยเพิ่มกำลังใจให้ทำต่อได้เรื่อยๆเลย ขั้นตอนที่สองครับ วางแผนการใช้จ่ายต่อวันแบบมีงบชัดเจน ตั้งงบประมาณรายวัน เช่น ใช้ไม่เกินวันละสองร้อยบาท ถ้าใช้เกินในวันหนึ่ง วันถัดไปอาจจะต้องใช้น้อยลงเพื่อให้ยังอยู่ในงบรวม แยกรายการของที่จำเป็นและของที่ควรเลี่ยงไว้ล่วงหน้า จดบันทึกค่าใช้จ่ายหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการรายจ่ายในแต่ละวัน เพื่อดูพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองแบบชัดๆครับ และเพื่อลดการเสียเงินไปกับสินค้าที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่สาม ควบคุมพฤติกรรมการอยากซื้อ หรือที่เรียกว่า pause ก่อนซื้อ ทุกครั้งที่อยากได้อะไร ให้จดไว้ก่อนจะซื้อทันที รอให้ครบ สามสิบ วันและกลับมาดูอีกครั้งว่า ยังอยากได้อยู่ไหม หลายครั้งจะพบว่าบางอย่างแค่อยากได้เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น แต่ถ้ายังอยากได้จริงๆ และมีเงินพร้อม ก็ค่อยตัดสินใจอีกครั้งหลังจบ Challenge ขั้นตอนที่สี่ หากิจกรรมทดแทนที่ไม่ต้องใช้เงิน เวลารู้สึกอยากได้ ให้เบี่ยงพลังออกไปทำอย่างอื่น เช่น เดินเล่น ออกกำลังกาย ดื่มน้ำ ฟังเพลง อ่านหนังสือที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้อ่าน ใช้ของเดิมให้คุ้มค่าสุดๆ หรือแลกเปลี่ยนกับเพื่อน ยืมแชร์กันใช้ หรือการนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมา ดี ไอ วาย แทนการซื้อใหม่ เปลี่ยนความอยากซื้อเป็นโอกาสสร้างนิสัยใหม่ที่ดีกว่า ขั้นตอนที่ห้าครับ มีวันพักเบรกเป็นระยะ หากคุณทำตลอด สามสิบ วันแล้วรู้สึกตึงเกินไป อาจตั้ง free day หนึ่งวันต่อการงดซื้อของ เจ็ด วัน อารมณ์เหมือน cheat day เป็นวันที่อนุญาตให้ใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆภายใต้งบที่กำหนด เพื่อป้องกันไม่ให้รู้สึกเครียดจนล้มเลิกกลางคันได้ ขั้นตอนที่หก บันทึกทุกวันสร้างแรงผลักดัน จดสิ่งที่คุณทำได้ในแต่ละวันลงในสมุด หรือโพสต์สั้นๆในโซเชียลมีเดีย เช่น Day เซเว่น ของ No Buy Challenge ฉันงดกาแฟได้ครบ สาม แก้วแล้วนะ การแชร์กับเพื่อนหรือคนรอบตัวจะช่วยสร้างแรงผลักดัน ยิ่งแชร์ยิ่งอยากทำให้ถึงเป้าหมาย ขั้นตอนที่เจ็ด ให้รางวัลแทนการลงโทษ ทุกครั้งที่เผลอใช้เงินเกินงบที่ตั้งไว้ แทนที่จะรู้สึกผิด ลองเปลี่ยนมามอบรางวัลให้ตัวเองเมื่อทำได้ตามเป้า เช่นถ้างดซื้อของเสื้อผ้าครบ เจ็ด วัน จะอนุญาตให้ตัวเองดื่มเครื่องดื่มแก้วใหญ่ได้หนึ่งวันแบบไม่รู้สึกผิด หรือเก็บเงินส่วนใหญ่ที่ประหยัดได้ไว้ซื้อของที่มีความหมายจริงๆในภายหลัง ฟังมาถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่า No Buy Challenge สามสิบ วัน เป็นวิธีที่ง่ายๆ ที่ช่วยรีเซ็ตพฤติกรรมการใช้จ่ายได้จริง เพียงลองปรับใช้หลักการให้เหมาะกับตัวเอง และคุณจะพบว่าการใช้จ่ายเปลี่ยนไป จากความสุขชั่วคราวที่ได้จากการซื้อ กลายเป็นความภูมิใจที่สามารถควบคุมการใช้เงินได้ เป้าหมายของ challenge นี้ไม่ใช่แค่เรื่องงดซื้อของ แต่คือการรู้คุณค่าของสิ่งที่มี และใช้เงินอย่างมีสติ ไม่จำเป็นต้องหักดิบ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์จะค่อยๆปรากฏทั้งในพฤติกรรม ความคิด และสถานะทางการเงิน จนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในระยะยาว สำหรับสมาชิกกบข นอกจากการติดตามฟังสาระความรู้ดีๆจาก GPF Podcast แล้ว คุณยังสามารถติดตามความรู้จากกบข ได้เพิ่มเติม ผ่านช่องทาง Facebook กบข ไลน์ กบข แอท จี พี เอฟ Community และ My GPF Application อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ